พบกับครูอั๋นใจดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ใน คลิปนี้นะครับเราจะมา ตามสัญญาเนาะที่เคย สัญญาไว้ว่าจะมาสอนเรื่องของการ ซ่อนคอลัมน์แล้วก็ row นะครับคอลัมน์คือทางนี้เนี่ยทางตั้ง แนวตั้งเนี่ยเราเรียกคอลัมน์ แนวนอนเรียกว่า row นะครับ ก็คือจะ ทำวิธีการซ่อนใน spreadsheet นะครับก็คือซ่อนอัตโนมัตินะครับ โดยการกด ที่ ตัว UI ตรงนี้นะครับ UI ย่อมาจาก User Interface นะครับ ทำให้ดูเนาะซ่อนคอลัมน์ในกรณีที่เรานี่เนี่ย ติ๊กถูกเนี่ยเนาะ ช่องที่ติ๊กถูกนะครับสีส้มเนี่ยถ้าผม hide column พรึบ สคริปต์ทำงานเสร็จ ตัวสีส้มที่ผมติ๊กไว้อะ มันจะหายไป มันไม่ได้หายหรอกมันคือมันซ่อน นะครับผมติ๊กอันนี้เพิ่ม นี่เนาะ แล้วผม hide column ใหม่เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะหายไปเนาะ อีกตัวหนึ่ง ตัว row นะครับ row เนาะผมติ๊ก2อันแรกออก ดูว่าแถว12 row 12 17 21เนี่ยจะ ถูกซ่อนไปไหมนะครับ ปึ๊บ row เนี่ยครับ แต่ถ้าเราติ๊กอันนี้ ทำให้ดูนะครับจะได้เข้าใจก่อนเนาะหลักการทำงานนะครับ หรือถ้าเราติ๊กมันไปไม่ต้องใส่สีก็ได้9กับ10อย่างเงี้ย เราซ่อน row เข้าไปใหม่ เห็นไหมครับ9กับ10มันก็ถูกซ่อนเหมือนกัน เนาะทีนี้ ในสคริปต์ทำงานยังไงไปดูมันง่ายมากครับถ้าท่านดูเมื่อ คลิปก่อนเนาะคลิปก่อนตั้งแต่ hide column อย่างเดียวนะครับ ไปที่ เดี๋ยว ไฟล์นี้ จะใส่ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมแจกนะครับ เนาะ พัฒนามาเพื่อแจกอย่างเดียวนะครับแล้วก็แบ่งปันความรู้นะครับ โอเคกดที่ส่วนขยายครับ แล้วก็ App Script ครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะได้สคริปต์ hide column rows true false ขึ้นมานี่ควรตั้งชื่อไว้เนาะ อาจจะยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับเราจะมีฟังก์ชันเดิมครับ on open ครับ นะแล้วก็ตั้ง UI มาเป็น ปลุก spreadsheet แล้วก็ dot คือให้ทำงานต่อแล้วก็ get UI นะครับ เคยบอกแล้วเนาะว่า get UI จะคู่กับ create menu นะครับ เราก็เอา UI ที่เป็น spreadsheet get UI เนี่ย ได้ UI ตัวเดียวเนาะ const อันนี้เรื่องสอนไปแล้วนะเรื่อง const นะครับเป็นตัวแปรภายในเนาะ เป็นค่าอ้างอิงนะครับ เราก็เอา UI create menu แล้วก็ตั้งชื่อครับ มาตั้งชื่อปั๊บแล้วก็ add item เห็นไหม add item มันสามารถ add ได้มากกว่า 1 นะครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็นชื่อของ UI ก็คือชื่อปุ่ม ส่วน parameter ตัวที่2เนี่ยจะเป็นชื่อฟังก์ชัน ที่ให้ทำงานกับปุ่มคอลัมน์ แล้วก็ add item ตัวที่ 2 ก็ rows แล้วก็ hide rows ตัวนี้ก็คือชื่อฟังก์ชันนะครับ hide through column ตัวนี้คือตัวนี้ส่วน hide through row ตัวนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยบรรทัด 24 โอเค แล้วก็ dot add to UI เป็นฟังก์ชันทำแบบนี้เสมอนะครับ มันก็จะพอ dot add to UI ปั๊บเราเซฟมันก็จะมาขึ้นที่หน้าตรงนี้เนี่ยครับ จะขึ้นตรงนี้โอเค กลับไปที่สคริปต์ต่อนะครับ มาอธิบายสคริปต์มีนิดเดียวครับ มีแค่ 2 2 3 ฟังก์ชันนี่เองครับ อ่ะ อันนี้เนาะ hide through column นะครับกำหนดให้ const ss นะครับ เท่ากับ spreadsheet get active spreadsheet นะก็คือปลุกให้ชีตทำงานนะครับ แล้วก็ที่ชีตไหนล่ะ ก็ get active sheet ก็คือชีตนี่แหละชีตปัจจุบันนี่แหละมันมีอยู่ชีตเดียวนะครับชีตหนึ่งตรงนี้มันมีอยู่ชีตเดียวเนาะอ่ะทีนี้ เราก็จะมาดูว่าสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นฟังก์ชันเดิมนะครับ ฟังก์ชันเดิมเลย เท่ากับ sheet get range เริ่มที่ row 1 คอลัมน์1นะครับ row 1 คอลัมน์1อยู่ไหนเริ่มเช็คตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ย row 1 คอลัมน์1นะครับ แล้ว <coughs> ให้ชีตก็คือชีตเนี้ย get max row กับ get max column get max row กับ get max column คืออะไร อันนี้คือจำนวน row ใช่ไหมครับ get max row ก็คือให้นับไปจนถึงค่ามากสุด row ที่มีจำนวนมากสุดนะครับ ก็คือนับเนี่ยครับ มันมีตั้งแต่ A B C D E F ถึง J อย่างเงี้ย ถ้าเราใส่ค่า true ตรงนี้ไปอีกนะครับ มันก็จะนับถึง L จะนับถึงตรงนี้จะคล้ายๆกันเนาะ คล้ายๆกับตัว get last row เนาะ แต่คือ get last row นี่ก็คือก็เอาไอ้ get last column เนี่ยคือมันจะนับ คือดึงมาเลยนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น get max row เนี่ย มันจะเป็นการนับ แถวสุดท้าย เนาะเป็นการนับ row สุดท้าย row ทางนี้สิทางนี้ ทางนอนนี่นะครับ ส่วน get max column ก็คือ ให้นับไปจนถึงกี่คอลัมน์ล่ะ ก็คือนับ อันนี้ row มากสุดใช่ไหมถึง 22 ใช่ไหมครับ มันก็จะมานับ max column อีกในแนวตั้งแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นก็ให้ get values มาครับ ก็คือกำหนดช่วงมันตั้งแต่ เริ่มที่ A 1 ครอบมาถึงตรงนี้ max row max row มาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ max row คือตรงนี้ดิถึง 22 ในแนวนอนเนาะ ส่วนในแนวตั้ง เราก็จะนับมาอย่างนี้ นี่นี่นี่จนถึง J max column โอเค แล้วก็เอา content ที่เรา get มาได้เนี่ยครับ เนาะ มา เรียกที่ เช็คที่ row เช็คที่ row ก่อนนะครับ คือเวลาเราเรียกมาเนี่ย มันจะเช็คมาเป็นบรรทัดนะครับ ข้อมูลจะเป็นบรรทัด มันจะเป็นข้อมูลเป็นบรรทัดแบบนี้ เราถึงจะมาหา array ที่อยู่ด้านในเป็นคอลัมน์แบบนี้นะครับ เป็นคอลัมน์ไล่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเช็คปั๊บมันจะเช็คที่ content 0ก่อน ก็คือมันดึงมาแค่อันเดียวใช่ไหมครับ ดึงมาแค่ตัวเดียวเนี่ย แล้วก็ max row max column เนี่ย เราก็เลยเช็คที่แถวที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น array เนาะ แล้วก็ for each มาตัวแถวที่ 1 ที่เราเช็คได้แต่ละตัวเนี่ย ก็ เอาตัวแปรคอลัมน์เนี่ยมารับ นะครับ ตัวแปรคอลัมน์เนี่ยมารับค่า i ที่ถูกวน วนจากไหนวนจากตัวเนี้ย ข้อมูลที่มันวนอยู่ในชีตเนี่ยนะครับ มันจะวนวิ่งไปหาเรื่อยๆจนครบนะครับ ตามคำสั่ง get max row max column เนี่ย เนาะ แล้ว i ตัวเนี้ยก็จะเพิ่มค่าไปเรื่อยๆ โดยการที่ i บวก 1 ตรงนี้ เนาะแล้วก็ซ่อน สั่งซ่อนครับ โดยที่ ให้เช็คไปเรื่อยๆนะครับว่า i 1 2 3 4 มันมีครบหรือยัง วนจนครบค่า i นะครับ แล้วก็เช็คเนาะ ครั้งแรกมันต้องเช็คก่อนว่าค่า col ที่รับค่า วนลูปมาจาก i เนี่ย มันมีค่าเข้าเท่ากับจริง ตรงไหนบ้าง ค่าเท่ากับจริงตรงไหนบ้าง ถ้าตรงไหนมีค่าเท่ากับจริง คืออย่างนี้ อธิบายเพิ่มเติมเนาะ ไอตัวติ๊กเนี่ย ตัวติ๊กติ๊กแบบเนี้ยเนี่ย ขยายให้ดูหน่อย ไอตัวติ๊กติ๊กแบบเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยถ้าเป็นค่าติ๊กถูกอย่างเงี้ยเราเรียกว่า true นะครับเนี่ยสังเกตด้านบนนะ เนี่ย แต่ถ้าเราเอาออกปั๊บ มันเป็น false เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเช็คค่า true กับค่า false แต่เวลาแสดงใน UI เนี่ยมันจะแสดงเป็นตัวติ๊กแบบนี้โอเคเนาะ เอาละเราก็กลับมาดูที่สคริปต์นะครับ พอเรา เช็คเจอว่าคอลัมน์ไหนเป็น true บ้าง นะครับนี่เช็คด้วยคอลัมน์นะ คอลัมน์ไหนเป็น true บ้างมันก็จะ สั่งให้ซ่อนไป ตาม i ที่วนลูปเพิ่มทีละ1นะครับ ทีนี้ <coughs> ก็มาถึงฟังก์ชัน hide true rows บ้างนะครับก็คือ hide สั่งซ่อน row แบบนี้เนี่ยถ้าตัวไหนที่มันเป็นเช็คถูกนะครับ มีค่าเป็น true เนี่ยมีค่าเป็น true แบบนี้เนี่ยเป็น true นะครับ ก็จะให้มันซ่อนนะครับโดยที่ จะเหมือนกันเลย เนี่ยเราเรียก get range get อะไรมาเหมือนกันเลยนะครับ get max get value get column เหมือนกันก็คือเลือกช่วงมันอะ เนี่ยมันก็คือการมองช่วงทั้งหมดเนี้ย นะครับมันมีเท่าไหร่มันก็จะวิ่งไปหานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือท่านสามารถไปเพิ่มได้ไปลดได้เพราะว่าเรา get max row get max column มันก็จะนับอันไหนมากสุดก็จะนับแค่ถึงแค่ตรงนั้น นะครับ เพิ่มให้ดูก็ได้ พึบ วางลงไปนี่ อ่ะ ทีนี้ get max row มันจะไม่ใช่แค่ j แล้วมันจะไปถึง l แล้วนะครับ ลองดูเนาะ ทำให้ดูก่อนนะ พึบ เห็นไหม เนี่ยมันไปถึง j นะครับ ตรงไหนที่มันมีค่ามันก็จะ มองว่าตรงนั้นน่ะเป็น max column นะครับ กลับมาที่โค้ดเนาะอธิบายต่อนะครับอันนี้โค้ดเหมือนเดิมเลยแต่ว่าต่างกันตรงที่ตรงเนี้ย เราจะเอา คำว่า row มารับนะครับมารับ ค่า loop i ตัวนี้นะครับ แล้ว row ก็จะเป็น array นะครับเราก็จะเช็คก่อน ทำไม row ตัวนี้เราต้องเช็ค row 0ก่อน คือ row 0เนี่ยเวลาที่เราเช็ค array เนี่ยดูในชีตตามไปเนาะ ตัวนี้นะครับ มันจะเรียกมาแค่ row เดียว row พอมันเช็คเป็นมันจะเช็คทีละ1เช็คทีละ row เช็คทีละ1แถวแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น1แถวตรงนี้เราเรียก array ว่า0นะครับตรงนี้เรียก0แล้วพอเป็นคอลัมน์ก็0 1 2 3ไล่ไปอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่มันขึ้นบรรทัดใหม่มันก็จะเป็น0 0 0ไปเรื่อยๆ นะครับมันก็เลยต้องเอาค่า เช็ค array 0 เช็คก่อนเนาะ เนี่ย first column เนี่ยเป็น array 0 จริงไหม ถ้าเราจะทำแบบนี้มันจะได้ไหม เราเอา col check เท่ากับ true แล้วเอา row สมมติว่าคุณหวันซ่อนตรงนี้ไป แล้วเอา row มาเลย row ที่เราวนเนี่ย วนเมื่อกี้เหมือนตัวคอลัมน์ด้านบนอะ เราเอา row เข้ามาใส่เลย อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เซฟได้นะ แต่เดี๋ยวไปดูหน้าข้างหน้าครับ ตัว row นะครับ ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ สคริปต์มันทำงานได้ แต่มันไม่ซ่อนให้ มันไม่ซ่อนให้ เพราะว่ามันหา มันหาตัว row แรกไม่เจอ พอมันหา row แรกไม่เจอปั๊บ มันก็ไปคอลัมน์ไม่ถูก มันก็เลย ไม่ทำงานครับ ไม่ทำงานให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเช็คก่อนเนาะ ต้องเช็คก่อนแล้วก็ใช้ตัวแปร first column เนี่ยนะครับ ให้เช็คก่อนว่ามันเป็น row 0ไหม ถ้ามันเป็น row 0ก็คือ ตัวเนี้ยก็จะเช็คทีละแถวแล้ว มันยังไม่ไปมั่วแล้ว มันจะเช็คทีละแถว เพราะฉะนั้น พอมันเช็คทีละแถวปั๊บ มันก็จะเช็คว่าแถวเนี้ยมีค่า true อยู่ไหม มันจะเช็คก่อนว่ามีค่า true อยู่ไหม ถ้ามีค่า true แถวต่อไปก็เช็ค ถ้าไม่มีผ่าน แถวต่อไปเช็ค ก็จะเป็น 0 0 0 0 ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ แถวหนึ่งก็นะครับ คือมันเอามาแถวเดียว เนาะ array ก็จะเรียกตั้งแต่ 0 เป็นมิติที่ 1 นะครับ พอมิติที่ 2 มันก็จะเจาะไป เจาะด้านในคอลัมน์ไป ต้องอธิบายนิดนึงเนาะ ก็เช็คว่า first column ที่เราเช็ค row 0 เนี่ย มันมีค่าเท่ากับจริงจริงไหม หลังจากนั้น ถ้ามันจริงก็ให้ซ่อนไป โดยที่เทียบกับค่า i แล้วบวกเข้าไปทีละ 1 ก็จะเป็น 2 3 4 ตัว 2 3 4 ไป ก็จะไล่ไปเนี่ยครับ 1 2 3 4 ไล่ไปเนี่ย อ่ะโอเค ทีนี้พอเราเปลี่ยนปั๊บค่า เราเช็ค row เข้าไป ทำงานไหมเนี่ยทำงานแล้ว เห็นไหมครับ คอลัมน์ ปึ๊บทำงานแล้ว โอเคนะครับ โปรเจกต์นี้จะแจกนะครับ เนาะ เป็นโปรเจกต์ที่ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ท่านที่ทำบัญชีหรือท่านที่ทำอะไรต้อง ข้อมูลเยอะๆแล้วต้องการซ่อนบางส่วน เนาะ โดยที่ไม่ให้ข้อมูลมันเปื้อนปนกันไปหมดจนหาไม่เจออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ row ไหนที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้อย่างเงี้ยก็สั่งซ่อนไว้ก่อน ก็ง่ายๆเลยเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคลิกคลิกคลิกมันก็แค่ตรงนี้ครับ แล้วก็กำหนดเงื่อนไขมันแค่นั้นเองนะครับ โอเคเนาะก็ใช้ได้สวยงามเลยเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใจดีเสมอจ้า